สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่น่าสนใจมากๆนะคะ มาจากบทสัมภาษณ์หลวงตาสินทรัพย์ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องภาวะใกล้ตายของท่าน
ครับ แล้วก็เรื่องที่ตามมาคือภาวะที่ท่านเรียกว่าสิ้นคิด ซึ่งเอ่ออันนี้น่าสนใจมาก มันเปลี่ยนชีวิตท่านไปเลย
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลเราก็คือบทสัมภาษณ์ที่หลวงตาเล่าประสบการณ์ตรงเลยนะคะ มีมุมมองเรื่องการปฏิบัติธรรม สภาวะจิตที่แบบลึกซึ้งทีเดียว
ครับ จุดที่เราจะเจาะลึกกันก็คือประสบการณ์ที่ท่านว่าตายแล้วฟื้น แล้วก็ภาวะสิ้นคิดนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเอ่อจุดเปลี่ยนสำคัญ
นั้นเราเริ่มตรงเหตุการณ์นั้นเลยนะคะ ตอนที่หลวงตาป่วยหนักมากๆ จนแบบคนรอบข้าง คิดว่าท่านเสียไปแล้วจริง ๆ ร่างกายหยุดทำงาน หายใจก็หยุดชีพจรก็ไม่มีแล้ว
ครับ ตามที่หลวงตาท่านเล่าไว้นะครับ สภาวะข้างในตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่การตาย แต่มันเหมือนกับว่าขันธ์ห้า คือร่างกายความรู้สึกความจำการปรุงแต่งวิญญาณ พวกเนี้ยมันดับไปชั่วคราว แต่ว่าเอ่อยังมีตัวรู้อยู่ครับ เป็นสภาวะรู้เฉยๆ นิ่งๆ อยู่ในแสงสว่าง ไม่มีความคิดอะไรมาปรุงแต่งเลย
หูฟังดูเหลือเชื่อนะคะ แล้วพอท่านฟื้นกลับมานี่เอ่อมีอะไรเปลี่ยนไปชัดๆ บ้างคะ
การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดที่ท่านเน้นย้ำมากๆก็คือ ภาวะสิ้นคิดนี่แหละครับ คือความคิดที่มันเคยปรุงแต่งไปเรื่อยเปื่อย ความคิดฟุ้งซ่าน หรือที่มันยึดติดกับเรื่องโลกโลกนะครับ มันหายไปทำให้มองเห็นอะไรๆตามที่มันเป็นจริงๆ ไม่ได้มองผ่านฟิลเตอร์ของความคิดอีกแล้ว
คำว่าสิ้นคิดนี่คือบางทีอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะคะ มันหมายถึงไม่รู้อะไรเลยหรือว่ายังไงคะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่รู้ครับ ยังรู้ตัวอยู่ แต่ที่ดับไปคือ ความคิดปรุงแต่ง โดยเฉพาะความคิดที่มันสร้างปัญหาสร้างทุกข์ให้เรานะครับ หลวงตาท่านถึงกับเปรียบเลยนะ ว่าความคิดแบบเนี้ยมันเหมือนพญามารที่คอยมาล่อลวงใจเราให้วุ่นวาย ให้ทุกข์ตลอดเวลา พอสิ้นคิดได้ มันก็เหมือนเราหลุดออกจากอำนาจของมารตัวนี้
อืม หลวงตาก็ย้ำนะคะว่า ความคิดนี่แหละ ตัวนำพาทุกอย่างเลย ทั้งความอยาก ความสงสัย ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ เนี่ย มาจากความคิดทั้งนั้น
พอหยุดความคิดปรุงแต่งได้ปุ๊บ ไอ้พวกความอยาก ความโกรธ ความหลง หรือแม้แต่ความสงสัยในธรรมะในอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็จะดับตามไปด้วย
แล้วการเปลี่ยนแปลงข้างในขนาดนี้ มันส่งผลต่อบุคลิกภายนอกของท่านด้วยไหมคะ เห็นว่าจากเดิมที่สุภาพมากๆ กลายเป็นคนพูดตรงไปตรงมา
อันนี้น่าคิดต่อนะครับ ว่าพอความคิดปรุงแต่งมันสิ้นไปเนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่าไอ้พวกมารยาทหรือเปลือกนอกที่เราเคยใช้เพื่อเอ่อสร้างภาพลักษณ์หรือปกปิดบางอย่างเนี่ย มันก็อาจจะหายไปด้วย เหลือแต่ความเป็นธรรมชาติแท้ๆ ที่ให้ความสำคัญกับความจริง สัจธรรม มากกว่าความคิดเห็น หรือการรักษาภาพลักษณ์อะไรพวกนั้น
แล้วในบทสัมภาษณ์ก็มีพูดถึงการเจอมารอีกแบบด้วยนะคะ คือไม่ใช่ความคิดปรุงแต่งทั่วไป แต่เป็นพวกความคิดอกุศล ความคิดลบหลู่ หรือความกลัวมากๆที่มันผุดขึ้นมาเองดื้อๆเลย
อันนั้นคือเหมือนเป็นบททดสอบใหญ่เลย เป็นกิเลสภายใน หรือมารในอีกความหมายหนึ่งที่มันต่อต้านไม่อยากให้เราหลุดพ้น มันจะแสดงตัวออกมาเป็นความคิดร้ายๆ ความคิดน่ากลัวๆ ที่ผุดมาเอง ควบคุมยากมาก การจะผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย ต้องใช้สติ ใช้ปัญญา คอยเฝ้าดูมัน รู้ทันมัน โดยที่ไม่ต้องไปเชื่อ ไม่ต้องไปกดข่ม หรือไปต่อต้านมัน แค่รู้แล้วก็วางเฉยไป
แล้วเรื่องราวทั้งหมดของหลวงตาเนี่ยค่ะ มันชี้ให้เราเห็นอะไรเป็นประเด็นสำคัญบ้างคะ
ผมว่ามันแสดงให้เห็นพลังของความคิดนะครับ ว่ามันมหาศาลจริง ๆ สร้างได้ทั้งทุกข์ สร้างสุขก็ได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เปิดเผยความเป็นไปได้ว่า เออ เราไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสความคิดนะ เราสามารถเข้าถึงสภาวะที่มันเอออยู่เหนือการปรุงแต่งของความคิดได้เหมือนกัน
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ทิ้งท้ายนี้ก็อาจจะมีคำถามให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ความคิดมันกำลังนำเรา หรือว่าเราสามารถเป็นคนที่รู้ทัน แล้วก็เลือกที่จะไม่ตามความคิดเหล่านั้นได้จริงๆ
ครับ และถ้าความคิดบางอย่างมันสามารถเป็นมารในใจเราเองได้แบบที่หลวงตาว่าเนี่ย เราจะมีวิธีสังเกต รู้ทัน แล้วก็เอ่อจัดการกับมันในแบบของเราเองได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าเก็บไปพิจารณาต่อครับ